สวัสดีค่ะวันนี้นะคะที่ก็จะมาแนะนำเรื่องการทำเคราตินเส้นผมนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อประมาณอาทิตย์ครึ่ง <laughs> หรือเกือบ2อาทิตย์นะคะ ที่ไปทำทรีทเมนต์เคราตินมานะคะ ซึ่งการทำเคราตินเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายก่อนนะคะ ว่ามันคือการเคลือบเคราตินเข้าไปที่เส้นผมของเรา ซึ่งเคราตินเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบเป็นโครงสร้างที่อยู่ในผมของเราอยู่แล้วนะคะ เรียกว่าเป็นจริงๆแล้วเป็นโครงสร้างหลักเลยก็ว่าได้แล้วเมื่อเวลาเราทำสีหรือทำเคมีเนี่ยไอตัวเคราตินตรงนี้มันก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆทำให้ผมของเรานะคะเปราะบางขาดหลุดร่วงได้ง่ายหรือว่าผมเสียนั่นเองนะคะ ก็จะแบบมีความชี้ฟู ซึ่งตอนนี้ผมทิปเนี่ยมีความชี้ฟูและแห้งเสียมากแบบมากๆนะคะอันนี้คือหลังจากที่ทำเคราตินมาแล้วนะคะ วิธีการทำเนี่ยมันก็คือสระผมเสร็จแล้วเขาก็จะมาเป่าเป่าเป่านิดนึงแล้วเขาก็จะเอาเคราตินเนี่ยทาไปเลยมันเป็นการทำเคราตินสดนะคะ ก็คือเอาเคราตินพอกลงไปนะคะ ตอนแรกเราก็นึกว่าเสร็จแล้วอ่ะหมักทิ้งไว้ 20 นาทีแล้วก็ล้างออกแต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ล้างออกก็คือทาแล้วนะคะ หมักไว้ 20 นาทีเสร็จแล้วก็เขาก็เอาเราไปเป่าผมเป่าผมแล้วก็ไดร์หนีบผมออกมาจากร้านเรียบร้อยนะคะ วันนั้นเป็นวันที่ผมสวยที่สุดในชีวิต คือผมไม่เคยสวยเท่านั้นมาก่อนในชีวิตนะที่เห็นแบบผมเรียงตัวอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นได้แค่วันหรือ2วันนั่นเองนะคะ หลังจากที่ทำแล้วเขาจะห้ามสระผม 3 วันนะคะ วันที่2เนี่ยผมก็จะเริ่มลีบขึ้นเรื่อยๆ วันที่3ก็เริ่มมันแล้วไม่ไหวแล้วนะคะพอวันที่4เนี่ยก็สามารถที่จะสระได้แล้วหลังจากที่สระเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะออกมาประมาณสภาพเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งอันนี้คือหลังจากที่สระแล้วแล้วก็เป่าเฉยๆนะคะไม่ได้มีการไดหรือว่าหนีบใดๆนะคะ ซึ่งปกติผมทิพย์เนี่ยเป็นคนผมอยากโศกการทำเคราตินเนี่ยมันจะช่วยให้ผมมีความเหมือนตรงขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับการยืดผมนะคะ แบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การยืดผมเนี่ยเป็นการทำเคมีแล้วทำให้โครงสร้างผมที่มันหยิกเนี่ยมันกลับมาเป็นผมตรงนะคะ แต่การทำเคราตินเนี่ยมันจะทำให้ผมดูตรงขึ้นแค่นิดเดียวแค่ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะยังมีความ ยึกๆอย่างนี้อยู่เห็น เป็นแบบนี้นะคะ ที่ไปทำมาคือ1,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แต่ที่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีแบบ คือที่ลองพยายามหาแล้วที่คิดว่ามันคืออันเดียวกัน มันจะมีเคราตินเคลือบแก้ว ยืดเคราตินอะไรแบบนี้ที่เขาใช้คำอะแต่ว่าที่ไปหามามันก็คือเหมือนทำทรีทเมนต์เคราตินนั่นเองนะคะ มันการเคลือบเคราตินมันเป็นการแบบว่าบำรุงจากภายนอกนะคะ มันเคลือบเอาไว้แล้วพอยิ่งสระไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆหลุดออกไปตามกาลเวลานะคะ ทุกคนมันก็จะไม่ได้แบบว่าอยู่เหมือนวันนั้นที่เราเซตออกมาจากร้านนะคะ ไม่ใช่ว่าตื่นมาปุ๊บผมสวยเป็นเจ้าหญิงอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้คือหลังจากที่ทิพย์รู้สึกว่ามันเริ่มอยู่ตัวแล้วมันประมาณนี้แหละ แต่ว่านะคะเราก็จะมีวิธีการที่จะทำให้ผมที่เราไปทำเคราตินมาเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นด้วยการเลือกใช้แชมพูที่ไม่มีส่วนผสมของ SLS หรือว่าซัลเฟตนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้เกิดเป็นตัวที่ทำให้เกิดฟองนะคำถามต่อมาที่หลายคนอยากรู้นะคะ ก็คือทำแล้วอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ อันนี้เนี่ยพูดยากมากๆ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้ตั้งแต่ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน คือเขาบอกว่ามันแล้วแต่ ลักษณะของเส้นผมเราแล้วก็แล้วแต่วิธีการที่เราดูแลว่าเราดูแลมันได้ดีแค่ไหนนะคะ แต่ว่าคือมันก็จะไม่ใช่ว่าแบบตรงอย่างนี้ไปถึง 1 เดือนเสร็จแล้วปุ๊บหายเลยอย่างนี้ไม่ใช่คือมันจะค่อยๆเฟดแล้วมันก็ค่อยๆหลุดออกไปตามกาลเวลานะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มไม่โอเคแล้วเราก็บำรุงก็ด้วยการทำทรีทเมนต์หรือว่าเติมเคราตินกลับเข้าไปให้เส้นผมมันนะคะ มันก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะคะ มันก็จะมีสุขภาพที่ดีไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเคราตินเป็นประจำต่อเนื่องมันก็จะช่วยให้ผมเนี่ยกลับมาสุขภาพดีแข็งแรงอย่างต่อเนื่องไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทิพย์ไม่ได้ดูแลเส้นผมเลยนะคะ มันก็จะได้แบบออกมาประมาณนี้ ซึ่งทิพย์คิดว่านะคะ มันค่อนข้างที่จะแล้วแต่เส้นผมแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าออกมาแล้วมันจะแบบได้ขนาดไหนทิพย์ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าแบบจะทำเคราตินดีไหมนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถถามเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทิพย์ด้วยนะคะ